เอ๊ะตื่นมาแล้วก็ ลุยครับ หลวงพ่อ ปลุกแต่เช้าเลย เก็บของครับ เตรียมของขึ้นรถ ก็จะทำการโหลดของนะครับ ด้านในนะที่จัดไว้เมื่อวานนะครับแพ็คใส่ถุงแล้วก็ โหลดขึ้นรถแต่ละคันนะ เรียบร้อยครับ ขนของเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอเด็กๆนะครับแล้วเราก็จะรอ ทานข้าวนะครับหลังจากพระฉันเสร็จแล้วนะฮะ นี่เสื้อผ้ารองเท้าตุ๊กตาครับอัดคันนี้เลย ส่วนคันนี้ก็จะเป็น ของใช้นะครับแล้วก็ของกินเป็นหลัก ตู้ไอติมนะฮะ ก็ขนมนมเนยอยู่คันนี้หมดเลยครับพวกขนมนะครับ คันหลวงพ่อเป็นผ้าห่มนะครับแล้วก็จะบรรทุกน้องๆนะครับไปช่วย นะครับ โอเค เจอกันระหว่างทางครับ ผ่านเขามาเกินสิบกว่าลูกแน่นอนยี่สิบลูกแน่นอน เกินยี่สิบลูกแน่นอนนะฮะ หลวงพ่อว่าแปดชั่วโมงว่า ไปกลับ ต้องรอลุ้น
เยอะหน่อยโอ้ เขาบอกว่าชอบว่ะ
ไม่ค่อยมีใครมาลุยกับหลวงพ่อ
บอกเลยว่า มาก็มาแต่ที่ว่า สองมานิดหน่อย
ไม่
แต่ถ้าเกิดมาบ้าๆแบบนี้ พวกเราเนี่ยแหละส่งเลย
คือเรามีแค่แรงแต่แค่เราไม่มีทรัพย์แค่นั้นแหละ
ดูมันร้องไห้ไหมไอ้ ไอ้แดงร้องไห้ไหม โอ้ย
ร้องไห้แล้ว เราเราร้องไห้แล้ว
มันนางทำไมขาวอ่ะไปอย่างนี้แหละก็จะมี buddy หนึ่งคนเวลาอยู่อย่างเงี้ย
แล้ว <laughs>
buddy กูพี่ไม้อย่างเงี้ยนะ
เขาสีขึ้นเร็วกว่าคือความรถ
เออเอาเหรอ
เส้นทางนะครับที่เราขับรถเข้ามานะครับ ข้างต้นที่ได้เห็นกัน สวยงาม ธรรมชาติ มันด้วย อ่ะเรามาถึงโรงเรียนนะครับ บ้านแม่แคะละ ห้องเรียนสาขาแม่แคะน้อยนะฮะ นี่เป็นห้องเรียนนะครับ ด้านขวามือนะฮะ ด้านขวามือ ทางเป็นทางแบบ ฝุ่นเลยอะถ้าเกิดฝนตกนี่น่าจะลื่นนะฮะ บริเวณนี้เป็นชุมชนเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ เพราะว่าขนเสื้อผ้าของกินมาแค่อย่างละคันนะฮะ แล้วก็น่าจะเหลือด้วยดูแล้ว เด็กๆเริ่มทยอยขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ บริเวณนี้น่าจะกำลังจะสร้างห้องเรียนเพิ่มนะฮะ เพราะว่าดูจากกระดาน นะครับกระดานกระดานดำ
ไอ้เครื่องแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ก็สี่ห้าหมื่นแล้วมั้งเฉพาะเครื่อง
เฉพาะเครื่องอะสี่
เออสี่หมื่นสี่หมื่นแล้ว
ทีอ่ะ
โอ้โห นี่คือ วิธีการเก็บแก้วนะฮะ ของแต่ละคนเด็กนักเรียน
แหมเหล็กบางแค่นั้นโต๊ะ เอาเหล็กเอเหล็กดำมาทำเหล็กไอ้นั่นบางๆไม่เห็นแป๊บ
เหล็กรถเข็นมาใช่ไหม
เป็นน่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับ มีตู้เย็นด้วยนะฮะ ด้านนี้เป็น ห้องครัวนะครับ ห้องครัว
ไม่มีโรงเรียนไม่มีตรงไหนโรงเรียน
นี่ไงป้ายโรงเรียนที่เราถ่ายรูปไหม
มีแค่นี้เลย
จริงเข้าทางนั้นมันไว เข้าทางนี้มัน มันได้บรรยากาศ
เข้าทางไหน
แม่นะแม่
ตรง
ตรงออกห้าสิงยาวมาเลยมันของไปบ้านแม่สามแยกออก
ห้องเรียนกัน นี่ครับ ห้องเรียนที่กำลังทำ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นห้องเรียนแบบสมบูรณ์แบบ ก่อน แจกไอศครีมก่อนนะฮะ แล้วก็ขนมหวานก็ขนม ทั่วไป ฮะ นี่นะครับเราก็เทเป็น แยกประเภทก่อนแล้วก็ ค่อยให้ชาวบ้านนะครับเข้ามา เลือกกันนะฮะ เพราะชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้คือคนน้อยมาก คือน้อยกว่าที่เราไปมานะครับแต่ที่นี่คือตอนคืนค่อนข้างหนาวหลวงพ่อบอก หนาวมากเลยอ่ะ ก็เลยเน้นผ้าห่มเป็นหลักแล้วก็เสื้อกันหนาวเป็นหลักนะครับ เส้นทางของพวกเรา มาเที่ยวยังไงให้เกิดประโยชน์นะฮะ ก็ต้องมาเที่ยวแบบพวกเรานี่แหละ เนี่ยข้างหน้าฮะ เหมือนเขาระเบิดหินนะฮะ โอ้โห สุดยอด
โอ้ช่องที่มันบอกว่าเขาคงระเบิดหินแน่เลยคือช่องนี้ใช่ไหม
มันเป็นทางน้ำธรรมชาติ <laughs> อาจจะระเบิดให้กว้างขึ้นนะให้รถไปได้
ไม่ได้แค่ ดันต้นไม้ลงไปไง
บันทึกยาวๆไปเลยทริปนี้ บรรยากาศแม่งสุดยอดครับ นี่ครับทางดีเราไม่ไปนะครับเราไปทางด้านซ้ายนะฮะ มันได้อารมณ์กว่า จะตัวบอกว่า เอาเรื่องเอาเรื่องเอาแล้วโก้ <laughs> เป็นไงโก้ ใจเย็นโก้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้ โอ้ เนอะ จอดไหมอ่ะ จอดถ่ายรูป
เฮ้ยถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเดี๋ย
อาโย โอ้โห โคตรลึกเลย ออกมาเพื่อถ่ายคลิป ไอ้ดินแม่งมิดล้ออ่ะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เอ้ย โอ้โห
เขาใช้ให้ขับสอง
นี่ฮะทางดีด้านขวามือนะโอ้ ชิลมาก
ขากลับถ่ายให้ผมด้วยนะลายนั้นแหละ
อ่าเรามา โรงเรียนบ้านแม่แค้นะฮะ เมื่อกี้เราไปบ้านแม่แค้น้อย อันนี้คือแม่แค้เฉยๆนะครับ หลังจากเราขนของลงมานะฮะ แล้วก็ แยกเป็นกลุ่มนะครับเสื้อผ้าแยกเป็นกลุ่มๆฝั่งด้านขวาสุดจะเป็นตุ๊กตาแล้วครับถัดมาเสื้อกันหนาว แล้วก็เป็นชุดเด็กนะครับ พอมาฝั่งซ้ายของผมนะครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะ ก็เป็นชุดธรรมดาทั่วๆไป แล้วก็รองเท้านะครับ โรงเรียนแม่แค้นะครับ พระเทพเพิ่งเสด็จมาได้ไม่นานนะครับ วันนี้วันนี้นะครับก็จบภารกิจ ในการแจกจ่ายของตามหมู่บ้านนะฮะ วันที่สามของเรา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัว อาบน้ำอาบท่านะครับ ไปหาที่กางเต็นท์นอนก่อนคืนนี้นะครับแล้วก็จะกลับบ้านกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ สำหรับทริปปันสุขแม่ฮ่องสอนนะครับไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับหลังจากเมื่อวานนะที่เราได้แยกของกัน เรียบร้อยแล้วเยอะมากนะฮะ แล้วมาวันนี้นะครับของก็มาส่งเพิ่มตั้งแต่เช้านะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่า เยอะแค่ไหน นี่คือแค่ วันเดียวนะครับ วันเดียวคือของวันนี้ทั้งหมดนะครับที่เห็นนะฮะ เมื่อคืนเมื่อวานนะครับแยกหมดแล้วโล่งเลยนะฮะ อันนี้ที่เราแยกกันเมื่อคืนนะครับเตรียมรอไปบริจาครอบหน้านะครับ อันนี้คือของที่เห็นคือวันเดียว โหแล้วมาทุกวันนะครับคิดดูว่าเยอะแค่ไหนโอเค แล้วมาถึงห้องแล้วนะครับ นี่นะครับ ผลงานของผมอะ กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ ที่จะเตรียมตัวไปแม่ฮ่องสอนนะฮะสี่วัน ไม่ได้เอาไปนะครับ หลังจากกลับห้องมา ก็เห็นสภาพที่แบบ สมบูรณ์ไม่เปื้อนสะอาดมาก นะฮะ เฮี้ยมากเลย โอเคครับ จบทริปแม่ฮ่องสอน กับเสื้อผ้าหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ไปค้นในกอง ที่เขาบริจาคมานะครับ อย่างสมบูรณ์แบบกับกระเป๋าเสื้อผ้าที่ไม่ได้เอาไปเลยฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นอนก่อน